สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเด้อ ซึ่งมื้อนี้น้องตุ๊กเนาะ เป็นบรรยากาศตอนยามค่ำเนาะทุกคน
ค่ำคืนยืนกลาง
ซึ่งอันเฮาจะมาอันขอบใจเนาะทุกคน จากผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเนาะทุกคน จากประเทศแคนาดา เพิ่นได้มีน้ำใจเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้น้องตุ๊กจำนวนหนึ่งเนาะ แล้วกะฝากมาให้กุ๊กกิ๊กแด่เนาะ ซึ่งอันน้องตุ๊กก็ดีใจเนาะ เพราะว่าเพิ่นอันบอกชื่ออันน้องตุ๊กมา แล้วกะมื้อนี้น้องตุ๊กก็เป็นโอกาสดี น้องตุ๊กก็จะมาเฮ็ดคลิปขอบใจเพิ่นเด้อ ซึ่งเพิ่นเป็นคนแคนาดาเนาะ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะทุกคน เพิ่นฝากเงินมาให้เฮาทั้งสอง เพิ่นชื่อว่า เพิ่นมีนามชื่อว่า ชื่อเวียงไซ จันทราชเนาะทุกคน เป็นคนประเทศแคนาดา ซึ่งน้องตุ๊กเองกะ เพิ่นหั้นน่ะ เป็นแบบเพิ่นเป็น FC บ่แม่นกะแบบบ่ได้เป็น FC แล้วแบบเป็น น้องตุ๊กจะขอเอิ้นว่าอนุญาตว่าพ่อเนาะ เพิ่นชื่อว่าเวียงไซ น้องตุ๊กจะเอิ้นว่าพ่อเวียงไซเด้อ เพราะว่าอันน้องตุ๊กกะเคยได้แชทอันเดอนำเพิ่นอยู่เนาะทุกคน แต่แบบว่าเพิ่นเป็นคนดีขนาด แล้วแบบเพิ่นอยากให้อันเงินน้องตุ๊กเนาะ แล้วเพิ่นอยากให้น้องตุ๊ก อยากให้น้องตุ๊กหั้นแหละ เพิ่นอยากช่วยเหลือน้องตุ๊กเนาะ แล้วก็น้องตุ๊กขอขอบใจหลายๆ เด้อ พ่อเวียงไซที่ฝากเงินมาให้น้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กเนาะ ซึ่งเงินจำนวนที่เพิ่นฝากมาให้น้องตุ๊กแม่นอยู่ที่ 1,600,000 เนาะทุกคน เพิ่นน่าจะฝากมา 1,600,000 ปลายๆ แต่ว่ามาตกอยู่ลาวมันกะมีค่าธรรมเนียมเนาะ ค่าธรรมเนียมก็เลยฝากมาถืกอยู่ 1,600,000 ปลายหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน ละอันนี้กะเพิ่นฝากมาประมาณ 160 เหรียญ 60 เหรียญนี่แหละทุกคน แต่ว่ามาตกอยู่ลาวมันกะลดลงเนาะ <laughs> นี่เป็น
ทำอะไร
เออ รู้แหละ นี่เป็นเงินลาวทุกคน 100,000 เป็นใบละแสน แต่ว่านี่ 1,000,000 เนาะทุกคนนี่
10 ใบ เอ้ย
มี 10 ใบเนาะ
ไปที่เดิน
มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ใบหนึ่งใบละแสน ถ้าเป็นเงินดอลลาร์นี่จะใบหนึ่งจะถืกอยู่ใบละ 10
ใบละ 10
โอ้ แม่นนะ เลาะ 10 เหรียญเนาะทุกคน แม่นละ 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 แม่นบ่ จักงงอะเด้อ นี่เป็นเงิน 1,000,000 เนาะทุกคน ก็คือ 100 เหรียญ 100 เหรียญเงินลาวจะได้อยู่เท่านี้เนาะทุกคนนี่ เงินเหรียญ เอ้ย เงินเหรียญอยู่ต่างประเทศนี้จะ 100 เหรียญเนาะ แต่ว่าอยู่ลาวนี่ อันนี้จะเป็นล้านเนาะ จะเอิ้นว่าล้านเนาะทุกคน
อยู่ประเทศเพิ่นแม่นใบหนึ่งล้านหนึ่ง
แม่น ใบหนึ่งล้านหนึ่งเลยเนาะ
แต่ว่าประเทศเฮา 10 ใบ
10 ใบล้านหนึ่ง <coughs> อันนี้ก็เป็น 500,000 เว้ย อันนี้เป็น 600,000 เนาะทุกคน อันนี้เป็น 600,000 ซึ่งเป็นใบ 50,000 กีบเนาะทุกคน ตัวนี้เป็นใบ 50,000 กีบ นี่ เป็นใบ 50 มันจะเป็นสีแดงเด้อทุกคน นี่ ส่วนอันนี้กับอันนี้มันจะต่างกันเนาะ นี่ อันนี้เป็นใบแสน อันนี้เป็นใบ 50 ใบนี้จะใหญ่กว่าเด้อทุกคน ถ้ามาลาว ใบนี้ใหญ่ที่สุดก็คือเงินลาวคือใบแสนตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางเนาะทุกคน ครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะ นี่ นี่ แล้วเพิ่นฝากมาให้ว่า ให้กุ๊กกิ๊กหั้น 100,000 เนาะทุกคน
สองใบ
100,000 เอา ตุ๊กจะเอาเงินใบนี้ให้ จะได้อยู่สองใบเนาะทุกคน นี่ให้กุ๊กกิ๊กละเด้อ
ขอบใຈ
ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบใจพ่อเวียงไซหลายๆ เด้อ ที่ฝากเงินมาให้พวกเฮาทั้งสองคนเนาะ คือ <coughs> เพิ่นอยากให้เฮาทั้งสอง เพิ่นอยากให้น้องตุ๊กหั้นไปซื้อหยัง ซื้ออันกินมาเฮ็ดกินเนาะทุกคน กะถ้าเบิ่งเนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะทุกคน แบบมื้อนี้น้องตุ๊กไปตลาดเนาะ ตั้งใจว่าจะไปซื้อซี้นมาเฮ็ดกินตามที่เพิ่นบอกเนาะทุกคน แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่าซี้นหมดเนาะทุกคน ซี้นบ่มีเนาะ เพราะว่าอยู่ตลาดช่วงโควิดแล้วแบบเพิ่นบ่ค่อยค้าขายของหลาย ก็เลยแบบเฮาไปซื้อมันก็เลยบ่มี ส่วนน้องตุ๊กเองก็ดีใจเนาะที่เพิ่นฝากมาให้ เงินส่วนนี้น้องตุ๊กจะเก็บไว้เด้อทุกคน น้องตุ๊กจะเก็บไว้ น้องตุ๊กจะเก็บท้อนไว้เนาะ ไว้ใช้ยามจำเป็นเนาะ แล้วก็ <coughs> เอาไว้ยามแบบขาดแคลนเงินเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด หาเงินบ่ได้เนาะ น้องตุ๊กก็จะเก็บท้อนไว้เนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กเองก็ท้อนเงินไว้เนาะ เพราะว่าอยู่เฮือนก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังดอก เพราะว่ามีแต่คิดอยากหาเงินหั้นละ ส่วนน้องตุ๊กเองก็เฮ็ดยูทูบหาเงินไปทุกมื้อเนาะทุกคนเนาะ เพื่อว่าจักมื้อเดียวจะมีเงินหลายๆ คือคนรวยๆ เพิ่น แม่น คือคนอื่น กะน้องตุ๊กเองก็หาเงินทุกมื้อไปเองทุกคน ถึงมันจะเป็นเงินน้อยก็อย่าเนาะทุกคน แต่เงินสำหรับที่เพิ่นฝากมาให้ส่ำนี้เนาะทุกคน มันเป็นเงินจำนวนที่แบบว่าหลวงหลายขนาดเลย หลวงหลายขนาดเลยเนาะ คือแบบผู้ใหญ่ใจดีที่แบบเพิ่นฝากเงินมาให้ซี้นะ แบบหายากขนาดเลยทุกคน ส่วนน้องตุ๊กเองก็
ขนาดมื้อหนึ่งก็ยังบ่ได้ส่ำนี้เนาะ
แบบแม่นแล้วทุกคน มื้อหนึ่งทุกคน มื้อหนึ่งคนลาวแบบอยู่ชนบทลาวเนี่ย แบบเพิ่นหาเงินนะ มื้อหนึ่งอะทุกคน ได้แต่ใบเดียวนี่ทุกคน เหื่อแฮงเฉพาะแต่มื้อเดียวเนาะ ได้แต่ใบเดียวนี่เนาะ ส่วน ถ้าว่าบ่หาหยังเลยก็คือบ่ได้เลยเนาะก็คือบ่มีกิน เพราะว่าดีแต่แบบว่าอยู่ชนบทเฮาแบบ เพิ่นหาอยู่หากินง่ายเนาะเพราะว่าชนบทเฮาแบบหาอยู่หากินง่ายแหละ เพราะว่าเก็บผักข้างนอกก็กินได้แล้วเนาะแต่ว่า ถ้าอยากกินซี้นกินอันเดอก็ต้องได้ออกไปตลาดเฮาก็ต้องมีเงินเนาะเฮาก็เลยต้องแบบหา นี่ก็ น้องตุ๊กดีใจน้องตุ๊กดีใจขนาดเลยทุกคนแบบเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะกะ แรกว่าจะตั้งใจไปซื้อทุเรียนอีกเนาะทุกคนแต่ว่า ตั้งใจว่าจะซื้อทุเรียนแต่ว่า น้องตุ๊กจะบ่ซื้อแล้วน้องตุ๊กจะเก็บทอนไว้เนาะเก็บทอนไว้ โอ้ยยุงกัด คันขาหมดแล้ว ซึ่งน้องตุ๊กจะเก็บทอนไว้เนาะทอนไว้เรียนหนังสือ เดี๋ยวเปิดโรงเรียนมาแล้วกับทอนใส่น้ำมันรถจักรไปโรงเรียนแล้วก็เติมบัตรทุกมื้อ เพราะว่าสองมื้อทุกคนสองมื้อต่อ40 บาทเนาะค่าเน็ตค่าใช้เน็ตน้องตุ๊กนุเพราะว่าน้องตุ๊กบ่ได้ใช้ Wi-Fi เนาะน้องตุ๊กใช้
เพราะว่าสายไวไฟบ่ฮอด
เมอแม่นใช้ Wi-Fi เพิ่นบ่ฮอดเพิ่นบ่เอาเข้ามาทางในเนาะเพิ่นเอาไปแต่ทางนอกในอู่พู้นเนาะทุกคนก็เลยน้องตุ๊กก็เลยบ่ได้ใช้เนาะ ก็ใช้แบบนี้เอาทุกคนใช้เงินเติมเน็ตแบบสองมื้อต่อ 40 บาทอะทุกคนแบบเปลืองขนาดเลยทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กหันปล่อยคลิปทุกมื้อทุกมื้อเลยทุกคนก็เลยแบบ
เปลืองได้ทุกคน
ใช้เน็ตหลายใช้เงินเติมบัตรหลายทุกคนกะ เงินจำนวนนี้น้องตุ๊กก็จะทอนไว้นะทุกคนทอนไว้เติมบัตรเติมน้ำมันรถแล้วก็ ซื้อของใช้จ่ายส่วนตัวน้องตุ๊กหน่อยนึงเนาะกะเพราะว่าและช่วงระยะนี้เป็นช่วงโควิดหาเงินยากก็เลยต้องแบบเก็บเงินทอนไว้เนาะทุกคนกะมันหายากส่วนที่ได้กีบหนึ่งกะขอขอบใจ พ่อเวียงใส่หลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กเนาะแล้วก็น้องตุ๊กขออวยพรให้พ่อเวียงใสมีสุขภาพแข็งแรงเด้อมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งร้ายๆออกไปเนาะกะขอให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปดนๆเด้ออายุยืนยาวเนาะกะ เพิ่นเป็นคนแคนนาดาเนาะทุกคน พอ
เพิ่นนิสัยดี
แม่นที่น้องตุ๊กเคยแบบเพิ่นแชทมาอะหยังเนาะทุกคนเพิ่นเป็นคนนิสัยดีขนาดทุกคนแบบ เพิ่นเป็นคนฮักเด็กน้อยเนาะทุกคนเนาะแบบเว้าจาตลกเว้าม่วนดีเนาะทุกคนกะขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อเวียงไส จันทราชเนาะทุกคนกะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อทุกคนสิ่งที่น้องตุ๊กตอบแทนก็คือให้คลิปขอบใจแล้วก็ให้คลิปดีๆนำเสนอให้ทุกๆคนแล้วก็ทุกๆ FC เบิ่งเด้อกุ๊กกิ๊กอยากนอนละ
โอ้ยหากตะเวนตก
เดี๋ยว แม่ทาก็จะเป็นตกแต่ว่ากุ๊กกิ๊กอยากนอนละซึ่งน้องตุ๊กเองก็ บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กก็มาขอขอบใจกับขอขอบใจพ่อเวียงไสหลายๆเนาะ ซึ่งเดี๋ยวน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กจะ ขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็
เข้านอน
น้องตุ๊กก็ตัดคลิปอันเด้อเนาะแล้วก็เรียนหนังสือหน่อยนึงเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปโรงเรียนแล้วรู้สึกว่าตัวเองปึกหลายเนาะบ่ได้เรียนหนังสือละ เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอขอบใจพ่อเวียงไซอีกครั้งเด้อ ที่มีน้ำใจฝากเงินมาให้น้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กเนาะ กะมื้อนี้น้องตุ๊กขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กให้คลิปต่อไปในเด้อทุกคน ขอขอบใจพ่อเวียงไซหลายๆ เด้อ บ๊ายบาย